สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
Timeline of War สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งขุนหลวงพะงั่ว ผู้บรรยาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Timeline of War รายการที่จะพาคุณย้อนรอยสมรภูมิครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้ที่นำพาราชวงศ์สุพรรณภูมิขึ้นสู่บัลลังก์และใช้พระราชอำนาจเกือบทั้งหมดในการทำสงครามขยายอาณาเขต นั่นคือ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือที่รู้จักกันในพระนามขุนหลวงพะงั่วปฐมบทแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ ขุนหลวงพะงั่วทรงประสูติราวปีพศ 1854 และเป็นพระเชษฐาของพระมเหสีในสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ปฐมกษัตริย์แห่งอยุธยา ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์ที่กรุงศรีอยุธยาอย่างเป็นทางการในปีพศ 1916 พระองค์ถูกสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งและโปรดให้ไปครองราชสมบัติณเมืองสุพรรณบุรีซึ่งเป็นเมืองสำคัญ หลังการสวรรคตของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งราชบัลลังก์ได้ถูกสืบต่อโดยสมเด็จพระราเมศร พระราชโอรสของพระเจ้าอู่ทอง แต่ต่อมาในปีพศ 1916 ขุนหลวงพะงั่วได้เสด็จจากสุพรรณบุรีมายังกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในครั้งนั้นสมเด็จพระราเมศรได้ทรงตัดสินพระทัยถวายราชสมบัติให้แก่พระมาตุลา หรือลุงผู้นี้ และเสด็จกลับไปครองเมืองลพบุรีตามเดิม นับจากนั้นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งทรงครองราชสมบัติณกรุงศรีอยุธยาอย่างเป็นทางการเป็นเวลาทั้งสิ้น 15 ปี จนกระทั่งเสด็จสวรรคตในปีพศ 1931 จอมทัพแห่งกรุงศรีรณรงค์ศึกเพื่อแผ่อำนาจ พระราชกรณียกิจส่วนใหญ่ตลอดรัชกาลของพระองค์คือการเป็นจอมทัพออกไปทำการรณรงค์สงคราม โดยความสามารถทางการทหารของพระองค์ปรากฏให้เห็นตั้งแต่ก่อนขึ้นครองราชย์ศึกเขมรแปรพักตร์พศ 1896 ในช่วงต้นกรุงศรีอยุธยา เมื่อพระเจ้ากรุงกัมพูชาธิบดีแปรพักตร์สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งได้ส่งสมเด็จพระราเมศรไปปราบปรามแต่กลับพ่ายแพ้ จึงมีการส่งขุนหลวงพะงั่วที่ครองเมืองสุพรรณบุรีอยู่ไปช่วยทำศึก การศึกครั้งนี้ใช้เวลาราว1 ปี จนสามารถเอาชนะกรุงกัมพูชาธิบดีได้สำเร็จ ยึดนครธมและกวาดต้อนครัวชาวเขมรจำนวนมากกลับมาอย่างอยุธยา สงครามสยบเมืองเหนือ หลังจากขึ้นครองราชย์แล้ว ตั้งแต่ปีพศ 1927 เป็นต้นมา พระองค์ทรงเริ่มทำสงครามครั้งใหญ่กับหัวเมืองฝ่ายเหนือ ทั้งเมืองชากังราว กำแพงเพชร พิษณุโลก เวียงเชียงใหม่ และนครลำปาง โดยสมรภูมิที่ยืดเยื้อและเป็นหัวใจของการขยายอำนาจคือศึกเมืองชากังราว ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรสุโขทัย พระองค์ทรงยกทัพขึ้นไปที่ชากังราวถึง 4 ครั้ง 1. ครั้งที่ 1 พ.ศ. 1919 ทรงยกทัพไปรบกับพระยาไสแก้ว และพระยาคำแหง เจ้าเมืองชากังราว ผลคือพระยาไสแก้วเสียชีวิตในสนามรบ 2. ครั้งที่ 2 พ.ศ. 1921 สามารถเอาชนะและตีทัพของท้าวผาคองแตกพ่าย ยึดขุนนางและทหารมาได้เป็นจำนวนมาก 3. ครั้งที่ 3 พ.ศ. 1924 นี่คือจุดสูงสุดของสงคราม เมื่อพระมหาธรรมราชาที่สอง กษัตริย์ลำดับที่ 7 แห่งกรุงสุโขทัย ต้องเสด็จออกรบด้วยพระองค์เอง แต่เมื่อทรงตระหนักว่าไม่สามารถต้านทานกองทัพจากอยุธยาได้ พระองค์จึงตัดสินใจถวายบังคม ยอมรับอำนาจ และให้กรุงสุโขทัยอยู่ภายใต้ฐานะประเทศราชของกรุงศรีอยุธยาอย่างเบ็ดเสร็จ ชัยชนะเหนือสุโขทัยในครั้งนี้ นับเป็นการผนวกอำนาจและขยายขอบเขตของกรุงศรีอยุธยาให้เป็นมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างแท้จริง 4. ครั้งที่ 4 พ.ศ. 1931 พระองค์ทรงยกทัพไปยังเมืองชากังราวเป็นครั้งสุดท้าย แต่ในการเสด็จกลับจากศึกครั้งนี้เอง ที่พระองค์ทรงพระประชวรและเสด็จสวรรคตระหว่างทาง มรดกทางศรัทธาและการสืบราช แม้พระราชกรณียกิจส่วนใหญ่จะเป็นสงคราม แต่ในด้านพระพุทธศาสนา พระองค์ก็มีคุณูปการสำคัญ โดยในปี พ.ศ. 1915 ทรงร่วมกับพระมหาเถระธรรมากัลยาณะ สถาปนาพระศรีรัตนมหาธาตุ ซึ่งปัจจุบันคือวัดมหาธาตุกลางกรุงอยุธยา หลังการสวรรคตของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง พระราชโอรสของพระองค์ สมเด็จพระเจ้าทองลัน ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อไป สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพะงั่ว คือภาพจำของกษัตริย์นักรบผู้ชาญศึก ที่ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นคงให้แก่ราชวงศ์สุพรรณภูมิเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ที่ใช้กำลังทัพสยบอาณาจักรสำคัญในดินแดนใกล้เคียงอย่างสุโขทัยได้โดยสมบูรณ์ และวางรากฐานอันมั่นคงให้แก่ความเป็นมหาอำนาจของกรุงศรีอยุธยาในยุคต่อมา พบกันใหม่กับเรื่องราวของสงครามครั้งต่อไปใน Timeline of War สวัสดีครับ